เตี๋ยวน้ำใสนะครับ เริ่มต้นที่ 25 บาทก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ 30 บาทครับ พิเศษบวหมูเด้งบวหมูสับอย่างละ10 บาทจ้ะ
จากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่แพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วทั่วโลก ทำให้มีคนติดเชื้อเป็นจำนวนมากตั้งแต่ระลอกแรกและระลอกที่ 2 ซึ่งขณะนี้มีการแพร่ระบาดเป็นระลอกที่ 3 ซึ่งมีการแพร่ระบาดเร็วกว่า 2 ระลอกแรก ทำให้ทางภาครัฐประกาศให้ปิดสถานบันเทิงอีกครั้ง ส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการทุกหัวระแหงจึงมีผู้คนตกงานอีกเป็นจำนวนมาก ล่าสุดร้านกระเพราปีศาจตั้งอยู่ภายในซอยเขาตาโล 3 ซอยย่อยที่ 1 เข้ามาสุดซอย พบกับนายต่อเกียรติ จารัตน์ อายุ 32 ปี อดีตเชฟโรงแรมในเมืองพัทยา เจ้าของร้าน ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนหน้านี้เป็นเชฟของโรงแรมในเมืองพัทยา แต่เมื่อมาประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้โรงแรมปิดตัวลง ก็ต้องไปทำงานหางานตามร้านอาหารต่างๆ จนกระทั่งมีการแพร่ระบาดในระลอกที่ 2 จึงผันตัวเองมาเปิดร้านเองที่บ้าน เพราะจะช่วยลดต้นทุนค่าเช่าร้าน ซึ่งทางร้านก็มีเมนูแนะนำ คือก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ และกระเพราปีศาจที่ทำจากเป็ดแฮมเบอร์ก เบคอน และเนื้อโคขุนอย่างดี ที่ปรุงรสชาติจัดจ้าน โดยราคาก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ 25 บาท ราคาอาหารตามสั่ง 40 บาท ซึ่งทางร้านยังมีโปรโมชั่น ทานครบ 12 ครั้ง ฟรีทันที 1 เมนู และสำหรับคนท้อง คนพิการ ทานฟรี หลังเปิดร้านมาก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภาวะตกงานในยุคโควิด -19 นี้ด้วย เพราะเป็นการแพร่เชื้อไวรัสที่แพร่ระบาดไปทั่วโลก ทุกคนต่างได้รับผลกระทบ จึงอยากขอให้ทุกคนทำใจและอยู่กับมัน สู้กับมัน แล้วผ่านไปให้ได้ ซึ่งตนเองก็ไม่ได้ร่ำรวย แค่อยากให้ทุกคนได้กินและอิ่มท้อง จึงได้เปิดร้านขายในราคาย่อมเยา อีกทั้งให้คนท้องและคนพิการได้ทานฟรี
ก็เจอโควิดนะพี่ แล้วทีนี้กระแสแรงขึ้นทุกวัน
ครับ
ตลาดก็ปิดตัวลง ตลาดปิดตัวลงได้สักพักก็เลยมีความคิดดีเริ่มที่จะ เปิดร้านขายของที่บ้าน เพราะว่าเราเป็นคนค้าขายอยู่แล้ว แล้วเราชอบทำอาหารอยู่แล้วพี่
แล้วทางร้านของเราเนี่ยครับมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
ทางร้านของเรา ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับ เริ่มต้นที่ 25 บาทก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ 30 บาทครับ พิเศษบวกหมูเด้งบวกหมูสับอย่างละ10 บาทจ้ะ
แล้วในส่วนของอาหารตามสั่ง
ในส่วนของอาหารตามสั่งก็จะมี ข้าวผัดเบคอน กะเพราเบคอน กะเพราเนื้อโคขุน กะเพราเนื้อเป็ดแฮมเบอร์กะเพราหมูเด้งกะเพราลูกชิ้นครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่ากะเพราปีศาจ
มัน รสชาติมันจัดจ้านพี่รสเด็ดเผ็ดแห้ง มันใครเขาถามนะว่ากะเพราปีศาจเฮ้ยมันคือกะเพราอะไรวะ ต้องลองพี่ต้องลอง